ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ลาพัฒน์ปลอดเถาชั้นป .3/1 เลขที่ 12 ค่ะ วันนี้หนูจะมาสนุกคิดกับเศษส่วนค่ะ น้องสิงจะตั้งชื่อเกมนี้ว่า เกมตามล่าหาเศษส่วนนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ มีบัตรคำรูปหัวใจที่เอาไปปักไว้ตรงนี้นะคะ ที่จานเศษส่วนจานเศษส่วนคือจานที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งเราจำเป็นมากเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาเริ่มเล่นเกมเศษส่วนกันเลยนะคะ เกมตามล่าหาเศษส่วนพร้อม
เศษ3ส่วน8
เศษ3ส่วน8ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เศษ1ส่วน2
เศษ1ส่วน2ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เศษ4ส่วน8
เศษ4ส่วน8ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เศษ4ส่วน4
เศษ4ส่วน4ค่ะ ค่ะน้องออมสินก็ได้รูปหัวใจ3ดวงแล้วนะคะแบบนี้นะคะน้องออมสินจึงเป็นผู้ชนะค่ะ เย้เย้ ขอบคุณที่ได้รับชมและรับฟังเกมตามล่าหาเศษส่วนของน้องออมสินค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย